สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้มารีวิว รถเดิมๆรถบ้านๆราคาเบาๆนะครับ เป็นรถยามาฮ่า สปาร์ค นาโนนะครับ เป็นรถสี่เกียร์สี่จังหวะ นะครับ เป็นรถปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เอกสารมีเล่มมีทะเบียนนะครับ ราคาเบาๆนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดหารถไว้ใช้งาน ราคาถูก ราคาเบาๆ รถเดิมๆ รถบ้านๆ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนมาพร้อมความชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้มาตามหาผู้โชคดีสำหรับรถราคาถูกวันนี้นะครับ เทวดาเป็นใจจริงๆนะครับ วันนี้โปรยสายฝนมาเลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ รถคันนี้เอกสารมีเล่มเขียว แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นสปาร์คนาโนนะครับ เป็นรถตัวทนตัวประหยัด สินค้าดีมีคุณภาพต้องยามาฮ่ายามาฮ่าสินค้าคุณภาพ สโลแกนเขา นะครับ มันมันฝนตกนะครับ จะถ่าย <laughs> จะถ่ายแบบ นานๆทางนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ฝนมันตก ฝนตกลินลินนะครับ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ เครื่องแห้งๆ เบาะก็ล็อกได้นะครับ เป็นรถเป็นรถเดิมๆ เป็นรถบ้านๆ รีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับพี่น้อง เป็นรถซื้อมาขายไป มายังไงก็ไปอย่างนั้นก่อนนะครับ มีมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับพี่น้อง มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับ โอ้คู่มือการใช้งานก็ยังนะครับ มีแต่ยักย้ายนะครับ มีแต่แง่แมงมุมพี่น้อง แบตไม่มีนะครับ มีแต่คู่มือการใช้งานนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ใครหาใช้งานใครหาติดพ่วง ก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นรถรีวิวตามสภาพขายตามสภาพนะครับ เป็นรถเดิมๆตามนี้เลยนะครับ ทางนี้จะชัดเจนกว่า ครับ เครื่องแห้งๆเครื่องสวยอยู่นะครับ ก็ตามนี้ประมาณนี้ โอ้ยฝนตกลิ้น <laughs> ฝนตกดีจริงๆครับช่วงนี้ เนี่ยว่าให้ในสตาร์ทเสียงให้พี่น้องฟังอยู่เขาหุ้มเหรอ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยฝนตกดีเป็นทนาย เครื่องก็เงียบอยู่นะครับพี่น้อง ไฟหน้าก็ออกนะครับ เครื่องก็เงียบอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะได้นะครับ ยามาฮ่าสปาร์คนาโนนะครับ เป็นของอค่ายยามาฮ่าของแท้เลยนะครับไม่ใช่รถจีนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เป็นเงียบๆเลยนะครับ ผู้ใดหา ไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนไปใส่เบ็ดตึกซ่อนย่อนแหเด้อครับพี่น้องรถ ยามาฮ่าสปาร์คนาโนรีวิวตามสภาพขายตามสภาพรถซื้อมาขายไปเครื่องดีเงียบเงียบนิ่มนิ่มมีเล่มมีทะเบียน รถคันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามราคา ห้าพันเก้าพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่นะครับ รถ รถแพงใส่ว่าสิดี รถดี ใส่ว่าจะแพงนะครับพี่น้อง รถดีราคาถูกก็มีนะครับ ผู้ใดงบน้อย ผู้ใดงบบ่หลาย หาไว้ถ้าใช้งาน ไร่บ่หนานาบ่กว้าง เงินนาออกมันบ่ได้หลายก็มาเอาคันนี้พี่น้อง เอาไปใช้งานยาวๆเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ รถนี่บ่แม่น บ่แม่นรถแบบว่ารถย่ำรถหยังมานะครับ เป็นรถบ้านๆได้มาตามสภาพซื้อมาขายไป คันถ้าแม่นสิให้ดีแหน่พี่น้องก็ไปเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆจั่งซี้ก็ใช้งานยาวๆ หรือหากว่าถ้าบ่อยากเก็บงานก็ใช้งานจั่งซี้ไปเลยก็ได้พี่น้องไปก็เติมน้ำมันขี่ แล่นทวนๆเลยนะครับ รถบ้านๆราคาเบาๆนะครับ ยามาฮ่า สปราค นาโนก็เป็นรุ่นที่นิยมพอสมควร อะไหล่ก็หลายอยู่นะครับ อะไหล่ก็บ่แพงหาง่ายนะครับ ราคา ห้าพันเก้า ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ หรือว่าผู้ใดมีรถเก่าอยากแลกอยากเทิร์นหรือว่าอยากขาย หรือว่าอยากจะซื้อรถกับเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับ เอารถเก่ามาแลกมาเทิร์นก็ได้ครับ เพราะว่า รถนี่คันเฮาบ่ใช้มันก็เป็นรถเด้ครับพี่น้อง <laughs> หนูเข้าไปกัดสายไฟโอ้ยยากครับ รถรถเฮาต้องขี่ ขี่แล้วก็รักษามันนำนะครับ การรักษารถก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าบ่ให้ผู้อื่นยืมหรือว่าไว้ใจได้จั่งซี้นะครับ บางบางคนก็รถยืมจั่งซี้ก็ขี่แรงแรงรถเพิ่นก็เพก็พังนะครับ ผมก็ให้ผู้รู้จักความผู้มีภูมิเฮาก็จั่งให้ยืม อย่างเช่นว่าผู้รับผิดชอบเจ้าของจั่งซี้นะครับ สองก็เติมลมนะครับ รถนี่ ถ้าเฮาเติมลมแก่นๆรถมันสิบ่ค่อยรั่วนะครับ คันถ้ามันเหยียบแก้วเหยียบตะปูก็โอ้ย สองสามปี สี่ห้าปี บางคนสิบปีมันยังเหยียบเที่ยหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่มันรั่วดู๋ๆนั่นรั่วญ้อนรถยางอ่อนนะครับ รถรถ รั่วยางอ่อนประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ฉะนั้นระยะเติมลมก็ประมาณอาทิตย์ละเทื่อ สิบมื้อเทื่อ หรือสิบห้ามื้อเทื่อนะครับ คันถ้าผู้ใดเฮ็ดคือช่างปัญญาพาทำบอกนี่พี่น้องบ่ได้ปะยางจักเทื่อดอกครับ รถประการต่อมาก็คันถ้ารถสองจังหวะก็เบิ่งสองที่ให้มันสม่ำเสมอนะครับ อย่าขาดสองที่ขาดนี่ตายรถได้รถสองจังหวะ คันถ้ารถสี่จังหวะก็น้ำมันเครื่องมันครับก็เบิ่งสม่ำเสมอนะครับผมวัดเบิ่งยางเบิ่งบ่แม่นมันไปได้ล้อหมุนแล้วก็ไปคือว่าได้ครับ แล้วก็อีกต่อมาก็รถหม้อน้ำเฮาก็เบิ่งหม้อน้ำมันนะครับการบำรุงรักษาก็ประมาณส่ำนี้นะครับพี่น้องพี่น้องก็สิได้ใช้รถยาวๆเลยนะครับ บัดนี้เฮามาอัปเดตนิดนึงนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมลง ยามาฮ่า Speed ไปราคา หกพันห้าร้อย นะครับก็มี เอฟ ซี พี พี น้องๆทางชลบุรีทางระยองหมดนะครับเพิ่นปิดไปแล้วนะครับก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางนั้นนะครับผม ส่วนเมื่อวานนี้ก็ไปส่งอันเรียบร้อยขั้นน้ำเงินนะครับพี่น้องทางจรัสทางอำเภอจะทางตำบลจรัสอำเภอบัวเชษสุรินทร์เฮานะครับไปที่ติดชายแดนหมดนะครับก็ขอบคุณนะครับป๋า ได้ของดีราคาถูกนะครับบัดนี้มามื้อนี้นะครับ ยามาฮ่าสปาคันนี้นะครับ ราคา ห้าพันเก้า นะครับผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีดวงดีในคนต่อไปจะติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับไก่ไก่ส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแถวอีสานบ้านเฮาบ่แม่แบมช่างปัญญาพาทำไปเองนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางก็มีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเฮือนนะครับ พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับตอนนี้รถรถอันก็ยังอยู่หลายคันอยู่เลยครับอย่างเช่นว่า เรียบร้อยสตาร์ทมือ คันสีเทาภาษีหกแปดเอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบก็ยังนะครับ แล้วก็เรียบร้อยยี่สิบห้าสตาร์ทมือ อันเครื่องดีภาษีหกเก้าเอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบก็ยังคือกันนะครับแล้วก็สกูปปี้ไอปีสองพันยี่สิบนะครับ เครื่องดีภาษีหกเก้าเอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบก็ยังคือกันนะครับ แล้วก็ อาร์ ซี นะครับ เล่นรถสองจังหวะราคาเบาๆก็ยังคือกันนะครับ แล้วก็คลาสสิกก็ยังคือกันนะครับพี่น้องมาคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมานะครับ หลังๆมานี่มีแต่รถบานๆเดิมๆราคาเบาๆมาให้พี่ให้น้องชมนะครับ สำหรับพี่น้องมักสตาร์ทมือก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนสนละท่าตกดีนะครับ พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนก็คือสิตกทั่วตกถึงไปหมดนะครับเนาะน้ำก็โอ้ท่วมท่วมหมดสุหม่องสุบ่อนนะครับ กันทะล่มเฮานี่ก็ท่วมคือกันทางหนองพอกร้อยเอ็ดก็ท่วม แล้วก็ทางวารินนะบิ๊กซีก็ท่วม หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ ว่ามันท่วมหมดสุหม่องเอาโลดนะครับ แต่ว่าท่วมมันก็บกนะครับ แต่ว่าพี่น้องทางภาคเหนือโอ้ยน้ำมาแห้งน้ำท่วมก็เอาให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคเหนือทางแม่ฮ่องสอนเฮาพุ่นล่ะครับก็หลบหลีกเอานะครับให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเมืองน้ำหลากลุยป่ามากก็โอ้ยตาลีตนสงสารนะครับ อยู่บนมันปลอดภัยเด้อครับพี่น้อง อันทั้งพุ่นมันมีภูเขาโค่นถล่มจังซี่มันอันตรายแฮงเลยครับเบิ่งก็เอาให้ปลอดภัยสุผู้สุคนนะครับผม สำหรับรถทุกคันนะครับที่ผมรีวิวนะนะครับผมคือจังคันนี้ก็ห้าพันเก้านะครับ รถทุกคันที่ลงราคาไปนี่ยังบ่ทันได้บวกค่าส่งยังบ่ทันได้รวมค่าส่งเด้อครับพี่น้อง ค่าส่งก็ตามระยะทางครับถ้าอ้อมๆแอมๆเฮาก็ไปส่งฟรีให้ได้อยู่นะครับแต่ว่าคันไกลก็มีค่าส่งตามระยะทางครับพี่น้องซื้อรถจากช่างปัญญาพาทำซื้อรถได้รถครับซื้อจริงขายจริงส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับทุกหม่องทุกบอนนะครับมื้อนี้ก็สิได้ขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้าจังสิสรรหารถ ราคาถูกๆราคาเบาๆหรือว่ารถเดิมๆหรือว่าตามสภาพแต่สิ่งใดมา ให้พี่ให้น้องชมในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ ก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบแล้วก็ ทุกทุกเสียงทุกๆสายทุกๆความห่วงใยทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆรูปหัวใจครับผมแล้วก็ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและทุกๆคนที่อุดหนุนทางช่องนะครับพร้อมทั้ง ทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ก็อยู่นำกันมาหลายปีแล้วได้ครับพี่น้อง อยู่นำกันติดตามนำกันมาหลายปีผมก็หารถตามประสาผู้เฒ่าผู้แก่แหละครับหารถมาให้พี่ให้น้องไปไว้แต่ใส่งานลงทงลงทานะครับคลิปก็เฮ็ดหลายไปหลายคลิปเลยเป็นหาหกร้อยคลิปแล้วก็อยู่นำกันมาดนกัน ปันพี่ปันน้องกันนะครับเนาะอ้าวสำหรับมื้อนี้ก็สำบายดีสำบายดีอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนสวัสดีครับ รถคันนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ